เรียกร้องนักเรียกร้องหนา เรียกร้องหาแสงแดด พอแดดออก ออกเกิน ร้อนร้อนมาก ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์เลี้ยง ออกไปข้างนอกก็ร้อน ไม่รู้จะไปอยู่ไหนดี แมวหาย หากันทั้งบ้าน อยู่ข้างนอกก็ไม่มี ที่ไหนได้ ขึ้นไปแอบอยู่บนตรงนี้เอง ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ทำไมเขาคงมีความรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้ยินนะบนบ้าน แต่เหมือนความเคยชินมากกว่า ตอนกลางคืนเขาชอบมาแอบนอนนอนอยู่แถวนี้ เขาคงคิดว่ามันคงจะเย็น ก็ไม่ได้สนใจ เราขึ้นมาปกติถ้าเห็นหรือว่าได้ยินเสียงเราเดินขึ้นบันไดมา เขาจะแบบลุกลี้ลุกลนหรือว่าอยากจะเล่นหรือว่าอยากจะแสดงอาการกลับหัวกลับหางกลับตัวไปมาอะไรประมาณนี้ วันนี้อากาศร้อนร้อนมากร้อนจริงๆ ดูหน้าตาดูทำหน้า <laughs> แมวร้อนฮะ